งามไส้คุมดาบตำรวจมือสังหารสายตำรวจค้นห้องพักพบยาบ้า 106 เม็ดตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วงตำรวจอุทัยธานีคุมตัวดาบตำรวจมือสังหารสายตำรวจค้นห้องพักจุดซุกซ่อนพบยาบ้ารวม 100 เม็ดแถมตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วงขณะที่คุมลูกน้องคนสนิทชี้จุดทำแผนประกอบรับคำสารภาพจากกรณีตำรวจชุดสืบสวนสภ.จังหวัดอุทัยธานีได้ร่วมกับสภ.ทับทันบุกจับดาบตำรวจเทชินเกตการเรือและนายยศราวุธศรีแจ่มผู้ต้องหาฆ่านายสามารถหัตถบูรณ์สายตำรวจโดยใช้อาวุธปืนยิงอย่างโหดเหี้ยมที่บริเวณอ่างแก้มลิงหมู่ 4 ตำบลหนองหญ้าปล้องอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีก่อนโยนถุงบรรจุยาบ้าทิ้งไว้ข้างศพเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วล่าสุดในวันที่ 7 ธันวาคม 2565 เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวดาบตำรวจเทชินเกตการเรือไปทำการตรวจค้นห้องพักซึ่งอยู่ในอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์พบยาบ้าที่ซุกซ่อนอยู่ภายในห้องพักและที่อื่นรวม 600 เมตรอีกทั้งหลังจากการตรวจปัสสาวะแล้วยังพบว่ามีสีม่วงอีกด้วยจึงนำตัวมาสอบสวนก่อนยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุยิงนายสามารถซึ่งเป็นสายให้กับตนเองจนเสียชีวิตต่อมาเวลา 15 นาฬิกาจึงได้นำตัวนายสราวุธศรีแจ่มเข้าทำแผนประกอบรับคำสารภาพยังจุดเกิดเหตุที่บริเวณอ่างแก้มลิงหมู่ 4 ตำบลหนองหญ้าปล้องโดยนายยศราวุธได้สวมหมวกกันน็อกและเสื้อเกราะกันกระสุนเข้าชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพตรงจุดแรกคือบริเวณเนินกองดินซึ่งเป็นจุดที่นั่งซุ่มรอนายสามารถผู้ตายก่อนจะลงมือยิงโดยเล่าขั้นตอนการลงมือก่อเหตุว่าหลังจากนายสามารถขี่รถจักรยานยนต์มาถึงจุดดังกล่าวจึงได้ลงมือยิงไปหนึ่งนัดในระหว่างที่ผู้ตายกำลังนั่งบนรถจักรยานยนต์โดยผู้ตายพยายามจะวิ่งหนีจึงตามไปลงมือยิงอีกหนึ่งนัดจนผู้ตายล้มลงนอกจากนี้นายสราวุธยังให้การว่าดาบตำรวจเทชินยังเป็นผู้ร่วมลงมือยิงผู้ตายอีกด้วยสอดคล้องกับการพบร่องรอยกระสุน3นัดในตัวผู้ตายซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ให้นายสราวุธไปขอขมาวิญญาณผู้ตายตรงจุดที่มีรอยเลือดด้วยสีหน้าเคร่งเครียดก่อนที่นายสราวุธจะก้มกราบลงกับพื้นดินและไม่ยอมตอบคำถามของผู้สื่อข่าวที่ยิงนายสามารถมาจากเหตุอะไรเบื้องต้นได้คุมตัวนายสราวุธเข้าคุมขังที่เรือนจำจังหวัดอุทัยธานีส่วนดาบตำรวจเทชินนั้นไม่อนุญาตให้ประกันตัวและถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำนครสวรรค์แล้วพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาว่าร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตทั้งนี้อาจจะต้องมีการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมต่อมาว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปเกี่ยวพันกับยาเสพติดทั้งการเสพหรือการค้าอีกด้วยหรือไม่สืบจากข่าวรายงาน